วิกฤตโควิดเนี่ยทำให้คนเห็นความสำคัญของที่อยู่เพิ่มมากขึ้น quote ที่เป็น motto ของเราคือ we build happiness อะไรคือความสุขของลูกค้าที่อยู่คอนโดเราอยู่บ้านเดี่ยวเรา อะไรคือความสุขของพนักงาน ความมั่นคงในการทำงาน การได้รับการเจริญเติบโต การได้รับความรู้เพิ่มในการทำงาน คู่ค้าที่จะโตไปด้วยกัน อันนี้คือล้วนแต่เป็นความสุขในการทำธุรกิจด้วยกัน สวัสดีครับ ผมกรมเชษฐ์วิพันธ์พงศ์ครับ ปัจจุบันเป็น ซี อี โอ ของบริษัท AssetWise จำกัดมหาชนครับ AssetWise ตั้งบริษัทมาปีนี้เข้าปีที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับเเราก็เก็บประสบการณ์ในการทำโครงการแนวราบ ไม่ว่าจะเป็นทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวมาเกือบ สิบ ปี เราก็เริ่มมาทำโครงการที่เป็นคอนโดมิเนียมเนี่ยประมาณปี สองห้าห้าหกมาถึงปัจจุบันแล้วเนี่ยแปดปีทำโครงการทั้งแนวราบและแนวดิ่งเนี่ยประมาณ สามสิบสาม โครงการแล้วครับ ผมอาจจะโตในธุรกิจอสังหามาตั้งแต่เด็กครอบครัวก็เคยทำธุรกิจอสังหามา แล้วก็ประสบปัญหาตอน สี่สิบ แหละ แต่ว่าความชอบส่วนตัวแล้วก็สายที่เราเรียนมาผมจบวิศวโยธานะครับ แล้วเราคิดว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจ การมีโปรเจกต์ใหม่เนี่ยก็ได้พัฒนาอะไรใหม่ๆ ส่วนการที่มี developer เจ้าใหญ่อยู่เนี่ยเราก็ได้เรียนรู้จากเจ้าใหญ่ว่าอะไรที่เป็น standard อะไรที่เป็นสิ่งที่ดี เราจะทำให้ดีเหมือนเจ้าใหญ่ได้ยังไง อันนี้เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้มาตลอด รถไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นหลากหลายสายในช่วง ห้า ปีเนี่ยว่าทำให้เมืองขยายออกไปข้างนอกเพิ่มมากขึ้น กรุงเทพเราใหญ่ขึ้น โอกาสของธุรกิจอสังหาก็เพิ่มมากขึ้นไปด้วย การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญของชีวิต การที่จะเลือกสินค้าตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ทั้งชีวิตเนี่ยต้องเป็นอะไรที่ตรงกับเขามาก ไม่ว่าจะเป็น location ใกล้ที่ทำงานหรือใกล้โรงเรียนลูก มันเป็นไลฟ์สไตล์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ AssetWise ทำก็คือการหา character ให้ product ปัจจุบันเรามีทั้งโครงการแนวราบแล้วก็โครงการแนวดิ่ง โครงการแนวราบเนี่ยปัจจุบันเราก็มีทาวน์โฮมชื่อแกรม มีเราไป co กับปุริปุริทำบูติกทาวน์โฮม The Honor เป็นโครงการบ้าน luxury ที่ทำเยอะเนี่ยก็จะเป็นคอนโด คอนโดก็มีทั้ง low rise และ high rise จะมีโมดิสเป็น high rise คอนโดที่อยู่ติดรถไฟฟ้า แล้วก็ติดถนนสายใหญ่ก็มีมา แปด โครงการแล้ว ที่เปิดขายอยู่ก็จะเป็นโมดิสคอลเลกชันบางโพนะครับโมดิสสุขุมวิท ห้าสิบ แล้วก็มีหลากหลายอีโมดิสมีอีกตัวหนึ่งชื่อ Atmos ซึ่งได้รับรางวัล Highly Recommended ในกลุ่มรางวัล Best Affordable Condo Development นะครับในงาน Property Guru Thailand Property Award ปี สองพันยี่สิบ ครับ Atmos เนี่ยก็เป็นคอนโด low rise ที่เข้ามาในซอยหน่อยนึง แต่ว่าอยู่ในยังอยู่ใน ซี บี ดี อยู่ เช่นลาดพร้าว สิบห้า อยู่ที่รัชดาห้วยขวาง อยู่ที่แจ้งวัฒนะ ก็คือใกล้แนวรถไฟฟ้า แต่เข้ามาถนนซอยนิดนึง ซึ่งมี character เป็นคอนโดสไตล์รีสอร์ทราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ สองล้านบวกลบ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดี อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเคฟซึ่งเป็นคอนโดใกล้มหาวิทยาลัย ก็เป็นคอนโดที่เหมาะกับนักศึกษานะครับ ผมว่า ซี บี ดี เนี่ยเป็นทำเลที่ต้องประกอบด้วยหลายอัน ไม่ว่าจะเป็น residential เป็น office mall หรืออะไรเงี้ยผสมกันก็จะมีตัวคอนโดเพิ่มมากขึ้น ถ้ามองไปแล้วก็จะเป็นน่าจะเป็นจุดตัดรถไฟฟ้าหลาย ๆ ที่ที่เกิดอย่างชัดเจนแล้วก็เป็นพระรามเก้าเราก็มองว่าอนาคตก็จะเป็นห้าแยกลาดพร้าวเส้นเลียบด่วน หรือย่านบางนา แล้วก็จุดตัดอีกหลาย ๆ ที่กรุงเทพอาจจะขยายไปในแนว node เพิ่มมากขึ้นนะครับมีหลาย node เหมือนกับญี่ปุ่นมี node ชินจูกุมี node นู้น node นี้อย่างเงี้ย เราก็มองทำเลไปข้างหน้าครับ แต่ว่าถ้าไปเร็วไปเนี่ยมันก็ยังไม่มี demand ไปในเวลาที่เหมาะสม บางนาเนี่ยเราก็เข้าไปแล้ว เพราะว่ามี Office Building มี mall ไปแล้ว เราก็ไปเติมในส่วน Residential เป็นคอนโด Low Rise เป็นแบรนด์ Atmos ในปีนี้ แล้วก็ปีหน้าจะเป็นแบรนด์ Modis หลักๆก็คือเราทำที่อยู่อาศัยก็ต้องจินตนาการไปว่าที่ดินอันเนี้ยพัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยแล้วเนี่ยมันน่าอยู่ไหม น่าจะสบายไหม ปลอดภัยไหม พัฒนาโครงการจะผิดกฎหมายตรงไหนไหม ต้องดูในกรอบกฎหมายด้วย สุดท้ายดูว่าคือทำแล้วต้นทุนแล้วราคาลูกค้าซื้อไหมแถวนี้สำหรับ AssetWise เนี่ยเราจะดีไซน์แต่วันแรกว่าในตลาดรับราคาได้เท่าไหร่ ไม่ใช่พัฒนามาดีหมดเลย แต่ว่าเออแพงลูกค้าซื้อไม่ได้ ผมว่ามันก็จะจบมาด้วยกรอบของเรื่องของ affordable price ถ้าสามารถทำได้โอเคของเราพัฒนาได้ดี location ดี มันก็จะเปลี่ยนเป็นยอดขาย เวลามีวิกฤตผมว่าเริ่มจากประเมินสถานการณ์ก่อนว่าวิกฤตรอบนี้อยู่ในสเกลไหน เราประเมินในเบื้องต้นแล้วเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเหมือน สี่สิบ ที่มันนิ่งเลย แล้วเราก็ประเมินแล้วว่าแบงก์รอบนี้ไม่น่าจะล้ม แบงก์เป็นตัว support เรา ถ้าตัวแบงก์ไม่ล้มตัวเราจะทำงานให้อยู่ต่อไปได้ ก็จะรอดได้แล้ว แต่ว่าจะจะจะอยู่ได้ยาวนานแค่ไหน ตัวที่ สอง ที่เราซีเรียสกันเลยเนี่ยคือ คือประเมินวิกฤตว่ายาวนานแค่ไหน แล้วพอประเมินปุ๊บเนี่ยก็ต้องคุยกับ partner partner หลักของเราเนี่ยคือผู้รับเหมาก่อสร้าง เราก็คุยกับทุกเจ้าว่าทุกคนไม่ได้มีวิกฤตอะไรนะ ถ้าคุณไม่มีเราอยู่ได้แล้วเราก็จะไปด้วยกัน แต่ในมุมลูกค้าแล้วเนี่ยลูกค้าก็จะมีความกังวลในเรื่องของรายได้และความมั่นคงอยู่แล้ว แต่รอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่มีทั้งวิกฤตแล้วก็มีทั้งโอกาส คนที่ซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คนที่ซื้ออู้ฟู่ตารางเมตรละหลายแสน อาจจะอยากซื้อตารางเมตรละแสนหรือไม่เกินแสน ทีนี้มันก็มีงานมีการบ้านให้ทำตลาด หก ตัวเราจะแย่งลูกค้ามาได้ยังไง เราจะมีสินค้าอะไรที่ดีๆ ไปเสนอในราคาที่ affordable price เราก็ต้องระดมทีมงานในการที่จะเสนอขายในทุกช่องทาง วิกฤตโควิดเนี่ยทำให้คนเห็นความสำคัญของที่อยู่เพิ่มมากขึ้น ถ้าเราเป็นตัวเลือกที่อยู่ที่ดีอย่างที่ Atmos เนี่ยมี co-working space มี facility หลากหลายเยอะมากเลย เวลาเราทำของดีออกมาแล้วมันจับต้องได้ ด้วยไม่ใช่แค่ว่าในห้องฉันเองได้เท่านี้นะ ยังมี benefit อื่นๆให้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเนี่ยลูกค้าก็เห็นได้นะครับเวลาเปรียบเทียบกับโครงการอื่นแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะฉะนั้นผมคิดว่า Facility เป็นตัว lead อีกตัวหนึ่งถ้ามันมีมากขึ้นก็จะเป็น value ให้ตัวเลือกได้นะ เราก็ได้กำหนดแล้วนะครับว่าเราจะขายหุ้นวันแรกเนี่ยกระจายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ครับมูลค่าบริษัททั้งหมดน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านครับเรากระจายหุ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่าเงิน ไอ พี โอ เนี่ยประมาณสัก สองพัน ล้านครับ เราเติบโตมาเข้าปีที่ สิบเจ็ด นะครับ จริงๆแล้วก็แสดงความมุ่งมั่นพอสมควรแล้วล่ะว่าเราไม่ได้บริษัทที่เพิ่งตั้งขึ้นมา พัฒนามากว่า สามสิบสาม โครงการ ปีนี้เปิดอีก หก โครงการ เรามี partner หรือมีลูกค้ามั่นใจในเราซื้อต่อเนื่องมา ตัวเลขพวกนี้น่าจะทำให้เชื่อมั่นได้ว่าเราน่าจะเป็น developer ตัวจริงแหละ แล้วหลังจากได้เงินทุนมา ผมคิดว่าก็เป็นโอกาสทางด้านเงินทุนที่แข็งแกร่ง เราก็คงขยายไปในโครงการที่เรามั่นใจในทำเลอื่นๆ เพิ่มมากขึ้น เราจะโตไปอย่างแข็งแกร่ง เรามีประสบการณ์ เรามีทีมงานที่พร้อม เรามี partner ที่ไปกับเรานะครับ เรามีแบงก์สนับสนุน และตอนนี้เรามีเงินทุนเพิ่มมากขึ้นแล้ว เราคิดว่าจะค่อยๆ ขยายตัวไปอย่างดีได้ เงินทุนที่ได้มาจาก ไอ พี โอ จริงๆเราก็ดีไซน์ไว้ สาม อย่างครับ หนึ่ง เอาไว้ใช้ดำเนินธุรกิจ สอง ก็ชำระหนี้ธนาคารบางส่วน แล้วหลักๆเลยเนี่ยก็คือเอาไปขยายธุรกิจ AssetWise เนี่ยจริงๆ ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยก็คือการทำยังไงให้ลูกค้าได้ของที่ดี พนักงานที่พัฒนามีความสุข คู่ค้าเรามีความสุข quote ที่เป็น motto ของเราคือ we build happiness อะไรคือความสุขของลูกค้าที่อยู่คอนโดเราอยู่บ้านเดี่ยวเรา อะไรคือความสุขของพนักงาน ความมั่นคงในการทำงาน การได้รับการเจริญเติบโต การได้รับความรู้เพิ่มในการทำงาน คู่ค้าที่จะโตไปด้วยกัน อันนี้คือล้วนแต่เป็นความสุขในการทำธุรกิจด้วยกัน ผมว่าใน long term เราเนี่ยเราคิดว่าเราอยากเป็น developer ที่ทุกคนรับรู้ได้ว่าเออถ้าเกิดซื้อของ AssetWise เนี่ยเป็นคอนโดที่มีคุณภาพ หรือเป็นบ้านที่มีคุณภาพนะเป็นตัวเลือกที่ดี ถ้าถูกใจมีราคาที่เหมาะสม ลองซื้อ AssetWise ดู